สวัสดีค่ะ รายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาเทปนี้ แขกมีเรื่องที่จะต้องกราบเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่า รายการของเราจะขอหยุดออกอากาศชั่วคราวค่ะ เป็นเวลาหนึ่งเดือน โดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ และจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่อีกครั้งในวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เหตุผลที่ต้องหยุดออกอากาศชั่วคราว ก็เพื่อแสดงความรับผิดชอบ และขอขมาต่อพระรัตนตรัย และกราบขอโทษต่อมหาเถรสมาคมค่ะ และองค์กรพุทธทั่วประเทศ ที่รายการได้กล่าวล่วงเกิน ซึ่งออกอากาศเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ในประเด็นที่ว่าด้วยการสวดมนต์ข้ามปี และนับตั้งแต่นี้ต่อไปรายการของเราจะไม่กล่าววาจาใดๆ ที่กล่าวล่วงเกินต่อพระพุทธศาสนาอีกต่อไปค่ะ กราบขออภัยมาด้วยความเคารพ สวัสดีค่ะ